แล้วเบียร์เอาแล้ว ช็อตนี้เบียร์เป็นไงหนักปะ3 ขีดอีกแล้ว5 4 3 2 1 action มันใหญ่แน่ๆเลยเอาพระเจ้า ใหญ่
ไอ้นี่โอ้โหไม่เปิดไฟแล้ว
เออน่ะไปที่หัวนั่นน่ะใหญ่ใหญ่ใหญ่ชัวร์ เอาแล้วครับคุณแอล ดูดิ เอาแล้วครับคน โฉมโฉมโฉมเฮ้ยโฉมเว้ย
เรียกว่าไม่ใช่อังเกยว่ะอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่
โอ้ยใหญ่ โอ้ย
ครับสวิงเบียร์เร็ว
โอ้ยไอหัวหน้า
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
จมนะจมไหม
ปับเขาให้
หัวหน้าแอล
อะไร
นิโม่นิโม่
ท้ายเรือครับท้ายเรือ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้ย ใหญ่เริ่มขึ้นแล้วนะ ไปเดียวกันหมดเลย มาแล้วนะครับพี่เคมาแล้วหลังจากห่างหายกันไปนานชาร์จพลังมากี่ชั่วโมง นอนตั้งแต่กี่โมงเนี่ยเที่ยง9 โมงเนี่ยโอ้นอนแต่9 โมงตื่น3 ทุ่ม <laughs> เพื่อนเขานำกันไป2 ตะกร้าเนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ผมก็กินนะเนี่ยผมก็กินอยู่เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวมือไม่ว่างเลย
เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เอ๊ะ มาแล้วมาอีกแล้วคุณเค ไม่มีอะไรแล้วคุณเคโกหกสิ
ตะกั่วล้วน
ไหนคุณตื่นเต้นอะไรเนี่ยคุณเค คุณเมาขี้ตาใช่ไหม โอ้ยคุณเคอะไรเนี่ย
ๆวางเปล่า
โอ้โห
เสียใจ
มีอะไรจะพูดไหม
ตกเชิงอนุรักษ์ครับผม
อ๋อโอเคตกแล้วก็ปล่อยเนาะ
ตกปล่อยครับ
ใช่ไหม
ใช่ โด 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 โด
โอ้ทำอะไรอยู่แล้วมานี่นี่ตากล้อง
จับกล้องอยู่จับกล้องอยู่เดี๋ยวให้ลุงเขาจัดการ
ไอ้มันปลายังอยู่นะปลายังอยู่นะแต่ว่าติด นะครับก็ในเวลานี้นะครับก็ปลาเข้าไป สามทุ่มครึ่ง นะครับ ได้ทำการย้ายหมายอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นครั้งที่2แล้วนะครับเนื่องจากปลาไม่กินแล้วนะครับตอนนี้ช่วงนี้ก็ทางด้านล่างมีเรือเก่านะครับเป็นเรือเก่าที่ จอดทิ้งไว้นานนะครับแล้วก็ไม่ได้ถูกกู้ขึ้นมา เบ็ดลงไปก็ติดเบ็ดลงไปก็ติดนะครับแล้วปลาก็เริ่มจะไม่กินเริ่มการย้ายหมายครับผมนะตอนนี้ไต่เริ่มทำการปิดไฟแล้วนะครับทุกคนข้างนอกมืดมากนะไม่มีแสงไฟนะครับนอกตัวเรือนี่ก็คือมืดจัดๆนะครับแล้วก็นั่งกันอยู่บริเวณในตัวเรือนะครับ ถ้าเราไม่ได้เปิดไฟไดหมึกนะครับมันก็จะมืดหมดเลยสถานการณ์ตอนนี้เริ่มตึงเครียดนะครับท้ายเรือก็ไม่กินนะครับหน้าเรือก็ไม่กินเลยนะครับ ตะกั่วยังขาดไปว่าเล่นเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวอนุญาตย้ายหมายสักครู่นะครับเราพบกันใหม่ไปกันครับ เอาแล้วเปิดหมายใหม่มานะครับพี่เคเอาแล้ว กระเบนเหรอกระเบนอีกแล้วเหรอ เอาแล้วทุกคนดูดิคันงงด้วยดูสิ ลงไปปุ๊บกินปั๊บ ท้ายก็มีนะครับหัวก็มาไหนไปดูท้ายดิเอาแล้วครับ ท้ายเรือก็มี
เปลี่ยนมืออัดอะไรใหญ่เนี่ย
พี่เคดีกว่าพี่เคดีกว่ายังไงครับยังไงพี่เค ครับถึงก็ต้องเตรียมสวิงเลยนะครับรอบนี้ ใช่เปล่า โอ้อังเกย ข้างหลังได้เกยนะครับ เต็มสวิง พี่เคอย่ายอมมันนะตัวนั้นเขาโลกว่านะ
โลกว่าเหรอ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเนี่ยเหมือนกันเลยยี่ห้อเดียวกันเลยเฮ้ยใหญ่กว่า
ยี่ห้อเดียวกัน
เอาละครับตอนนี้นะครับเกยเริ่มเข้านะครับก็แน่นอนจริง
ทีมงานแงะเปลือกโลก
เอาแล้ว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  กลางเรือกลางเรืออยากเข้ากล้องไป โหมาแล้วครับทุกคนสลักเกยนะครับเอาแล้วเอาอีกแล้วคอกเดียวกันป่ะเนี่ย
ตี 5แล้วครับ ตี 5 1 นาที ยังไม่นอนกันเลย เข้าสองทางแล้ว ฝั่งโน้นก็เข้าแล้วฝั่งโน้น ไอ้หนักไงเฮ้ยตัวใหญ่ อันนั้นกินลึกอ่ะดู หาอะไรวะ เอาถอดเลยไอ้ นี่เช้านี้คุมแล้วได้5 ตัว 6 ตัว เอาเรื่อง
สวัสดีเช้าวันที่3นะครับ
เปิดหน้าห้องเลยใช่ไหมเปิดแล้วเปิดแล้ว
นี่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับติดอยู่ข้างล่างนะครับ จากทีมงานนะครับทีมงาน คนเดิมเลยนะครับพี่ปอคนเดิมนะครับ เอะอะโวยวายแต่เช้าฮะช่างภาพนอนอยู่ โอ้โหเอาแล้วครับทุกคน พี่ป๊อต เฮ้ยโอ้โหมันมาฮะบอยนี่ไอ้เนี่ยที่งัดเนี่ย
สายครับ
โอ้ยนะครับโอ้โหทั้งสายทั้งตัวครับพันกันนวลเยอะหมดเลยครับนี่ครับผมพี่ปอครับผลงานพี่ปอผลงานเช้านี้นะครับเปิดศักราชมาได้อย่างดีนะครับ เอาแล้วนะครับถึงก็ตัดกันแล้วนะครับตัดเบ็ดกันเลยนะครับ งานนี้ถึงก็ต้องตัดนะครับนัวเนียเลยครับ
เฮ้ยระวังไปโด
ครับ
นสายพี่
โอ้ยุ่งเลยทีนี้ของใครบ้างแอลด้วยเหรอ3สาย
ถือไป
กลัวหลุดจะดีเนี่ยอากาศนี่ใช่ไหมเลยขอแนวร่วมใต้น้ำใช่ไหม
ไม่รู้ผมก็มีส่วนร่วมด้วยแหละ
แนวเอ้ยโอ้โหโอเค
สามคนน่ะคันเดียวอ่ะ
ขอส่วนแบ่งขนาดนี้เหรอ
ถือไว้
และนี่ก็คือแนวร่วมนะครับสำคัญเลยครับเดี๋ยวผมจะให้ชมครับ อันนี้ก็คือปลาที่ได้มาครับแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เลาะเต็มกาบเรือครับนี่คือ ร่องรอยอารยธรรมนะ <laughs> ดู นี่ครับผม เรียกว่ายุ่งเหยิงกันเป็น ทั้งลำเลย
มันไม่ไหวก็ตัด
นี่ไม่ไหวก็ตัดเลยเหรอ
ไม่ไหวก็ตัดเดี๋ยวผมเอา 3,000 ลง
อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญด้านการสาง
มันก็ไปได้เยอะนะ
ปล่อยเป็นพวกคุณจะทำยังไงคุณจะตัดหรือคุณจะสาง
คืนฝั่งแล้ว
ยังสางไม่หมด
ยังไม่ตามไม่เสร็จ
กันไกล
อันนี้ถ้าเกิดไม่เชี่ยวชาญจริงนี่คือไม่ ไม่มาทำให้ดูนะ
ยอมอ้วก
ระดับน้ำ50 เมตร
ไปขึ้นไปทำบนห้องไป นอนแบบ
ระดับน้ำ50 เมตรไม่ยอมตัดด้วยไม่
นี่
ยอมตัดพอง่วงนอนเขาหน่อยก็อ้างว่าเมาเรือ
โอ้ ไม่เย็นกินข้าวไปได้3
อ้วกอ้วก
คำ
อ้วกไหม
ออกหมดเลย
อ๋อเมาจริงนี่เมาจริง มีใครอ้างว่าเมาอีกไหม
เกิน
ถามไอ้นนไอ้เป็นพยานนน
อิ่มเกิน
อิ่มกัน แผนนี้ใช้ได้ผลว่ะ
ไม่ไหวจริง
ง่วงหน่อยบอกเมาเรือเลยทีนี้ ตากล้องเผื่อหลับไปหน่อยแป๊บเดียวเอง
โอ้ไม่แป๊บมั้ง
ไม่แป๊บหรอ
โอ้โหไม่แป๊บหรอก
กี่ชั่วโมงวะ
โอ้โห
ขึ้นไปนอนแต่ตอน5 ทุ่ม เมาเรือดิ เมาเรือเมื่อคืนนั้นไม่ไหวจริงๆ
อ๋อถ้าง่วงนอนนี่คือแบบต้องอ้างเมาเรือใช่ไหม
ใช่ เวลาง่วงนอนบอกว่าง่วงไม่ได้หรอนี่เหรอทับถมไงต้องบอกเมาเรือ
แหมวันนี้ใครเห็นใครอ้วกก็ถีบตกเรือจริงๆนะ
อ้าวอ้าว
ใครเดินเซถีบผมไม่เกี่ยวผมเมาอยู่แล้ว
อ๋อ
ผมไม่หายหรอก
โอ้แล้วก็บอกมืออาชีพแหมไปอันดามันมาไปล่องอะไรใช้ล่องมา
นี่
ผมสุดยอดแล้ว
ยาแก้เมาเรือไม่มีสักเม็ด
เอามันนี่แหละเขาเรียกว่าด่านหินด่านทดสอบสภาพจิตใจ
นะโคตรหินด้วย
เขาบอกว่ารอบนี้กูอยากจะเห็นว่าใครแข็งแรงบ้างกูจะนี่คือรอบท้ายแล้วไง final แล้วเพราะว่ารอบหน้าจะไปนู่นแล้วไงอันดามันไง
ใครแข็งแรงมั้ง
เทคนิคของการแบบจะแก้หายเมาเรือต้องทำไงมองไปไกลๆใช่ไหม
กินเหล้าเลยครับ
ถ้ากินเหล้าเลยเหรอ
นี่ยากเลย
ดักคอมันก่อนใช่ไหม
อยากเลยเมาก่อน
รู้ว่าจะเมาเรือเมาเหล้าก่อนใช่ไหม
เมาก่อน
หายแน่นอน
หาย
หายไปนอน
นอน
เช้านี้พอจะมีอาหารนะฮะ ข้าวต้มปลาครับเนี่ย
นั่นก็ต้มปลานี่ก็หมู
อ๋อข้าวต้มหมู
ไป
เอาละครับใครกินปลาไม่ได้ก็มีข้าวต้มหมูมาให้
เอา
ไปแล้วไอ้เหี้ยเอฟ
เอฟเอฟ
ปล่อยมันหักเลย
ปึ๊บ อยู่
ไม่อยู่ไม่ใหญ่หรอก
นี่
กินเสียของเลย
ตัวแล้วนะสองตัวแล้วนะผมอ่ะ
ซื้อของซื้อของ
ตัวเดินตามมา ก็ตัวเดียวผมว่ากันอยู่
โอ้สองตัวเลยเหรอ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้ว ดูด ทุนร้อยแล้วเมื่อกี้
เอาด่วนใจเย็น
ระวังเบ็ดพี่
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เช้านี้ คนเดียวเลยนะฮะหลายๆตัวตัวใหญ่ ปื๊ด นี่คือการลอยอินทรีนะโอ้โห ไปไกลว่าไปปอมเนี่ย ไม่ไกล
ตัวหมึกพี่นกเขาโคตรเท่แล้วเกี่ยวคนไหนเขาเกี่ยวเลย
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
หนังมันหนา
เอานะเอานะเดี๋ยว ขอนะกบ
เดี๋ยว
อื้อหื
สองมาแล้วจ้า
อปื๊ด ก๊อกสองไปแล้ววีดเลยวีดเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห
เอาวิ่งใหญ่อะ
อย่างแรง ฉลามบก สวิงนะครับเบิกสวิง
เกี่ยวหนังอีกเกี่ยวติดอีรู้
เอามาติด ข้ามฝั่งแล้ว นั่นไง
เก็บอีก
โอ้โหนู่นด้วยคันนู้นด้วย
เอาเลยปล่อยเปิดหน้ารอบ
มาละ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 
เอาหูปูเปิดหน้ารอบมันไปเลย
โอ้ย มีงานอีกแล้วโอ้ไม่งานอีกแล้วโอ้รีบลงมาเลย
โอ้นอนยังโอ้
ผู้พิชิตฉลาม
คือการฟ้องด้วย
โอ้โหแน่นอนแน่นอนครับฝั่งนู้นฝั่งนู้นครับเก็บไปกลางๆเก็บมาหน่อย
เก็บเป็นกลางๆ กันข้าง
แล้วครับตอนนี้นะครับ
ไม่เอากันใกล้หน่อยดิ กัน
F เก็บไปนี่
เก็บเป็นกันนั้นหน่อยน้อง เดี๋ยวพันไม่ใช่อะไรพันแน่นอนปลาใหญ่
มุดแล้วมุดแล้วขาด มันต้องเก็บแล้วมันต้องเก็บแล้ว ขาด ตอนนี้นะครับฝนก็เริ่มเข้ามาครับนู่น เข้ามาใกล้แล้วนะครับ เริ่มตกแล้วฝนตกแล้วนะฝนตกกันนะ กระแสลมเริ่มแรงนะครับ ตกแล้วก็สาดเข้ามาในเรือ นะ เลย อยู่กลางทะเลลึกนะครับ
ว้าว
ลมแรงด้วย เอาแล้ว โอ้ แรงมากครับตอนนี้ เริ่มสาดแล้วเริ่มแรงแล้ว หนาว ก็เนื่องจากพายุกำลังจะเข้านะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการแล่นเรือเข้าฝั่งนะครับ เพราะว่าคลื่นลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับหลังจากที่ฝนตกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกคน เราก็ทำการ ใช้ความเร็ว พุ่งเข้าชายฝั่งนะครับ ชายฝั่งอยู่ทางด้านหน้านะแล้วก็มืดไปด้วยฟ้าฝน นะครับมืดรอบด้านเลยตอนนี้นะ แสงแดดนี่ไม่มีแล้วนะฮะแล้วก็ทุกคนก็ทยอยกันขึ้นไปบนเก๋งเรือนะครับเพื่อที่จะพักผ่อนก่อนนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลาในการเดินทางในหลายชั่วโมงอยู่นะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ 8:30 นนะครับ 8:30 นยังเช้าอยู่นะครับ หลังจากที่ได้ปลาโฉมงามนะครับปลาฉลามนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ไต่รีบเหยียบคันเร่งเต็มที่เลยคลื่นลมแรงมากครับทุกคนใครไม่มีที่นอนก็ขึ้นชั้น3นะครับ แล้วชั้น3เป็นไงบ้าง หนาวนะครับหนาวอ่ะ ลมแรงนะข้างบน ทางด้านท้ายเรือก็ประมาณนี้ มีอะไรฝากบอกทางบ้านไหมครับ
อยากกลับบ้านแล้ว ไม่ต้องร้อง กลับมาแล้ว
<laughs>
ไม่ต้องร้อง
ครับตอนนี้พวกเราก็ได้เดินทางมาราวๆสัก4 ชั่วโมงเห็นจะได้แล้วนะครับ ประมาณสัก9 โมงเช้านะครับ แล้วก็พายุมันแรงมากแล้วก็ฝนมันก็เริ่มตกอย่างหนักนะฮะแล้วก็เริ่มบวกกับปลาไม่กินเหยื่อแล้ว ตอนนี้เราก็เดินทางมาเนี่ยบ่าย 1:03 แล้วก็ <laughs> มุ่งหน้าไปที่เกาะกูดนะครับอันนี้คือเกาะกูดนะครับ ส่วนเกาะช้างก็นู่นเลยนู่นตอนนี้เราก็ได้เข้ามาถึงในบริเวณเกาะกูดแล้วนะครับ เราไม่รู้ว่าหมายที่เราจะต้องใช้เนี่ยเป็นบริเวณตรงหน้าเกาะไหนนะครับ แล้วก็นี่ก็จะมีการเปิดสินค้าใหม่นะครับ ใหม่แกะกล่องเลย
เปิดซิงครับเปิดซิงครับผมซื้อมาพันนิดๆจะไม่ได้ใช้เลย พี่เคก็จะขอ
ขอลองใช่ไหม
พี่คิงหน่อยอะ
โอ้โหนะครับ
งานแรกเลยของงานนี้ของคันนี้
นี่แกะ ตั้งแต่ซื้อมาจากร้านเพิ่งแกะครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม แค่แกะดู
เรียกว่าเป็นการแกะครั้งแรกนะครับโอ
เลยโอ้ป้ายอ้ยู่เลย
ยมีป้ายด้วยของแท้นะครับ
ป้ายอยู่
ของแท้อันนี้
ป้ายอยู่แล้วไม่แกะฉลาก
โอ้โหพี่เคเก่าว่าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายจะไม่นอนใช่ไหม
ไม่ได้นอนเลยครับ
จะ
ยังไม่
แต่เมื่อคืน
ให้ระเบิดคามือก็พอแล้วผม
นอนตั้งแต่เมื่อคืนก็ยังไม่นอนใช่ไหม
ไม่คืนไม่ได้นอนเลย
เอาละครับทุกคนอันนี้หมายนี้นะครับ พวกเรานี่เสียไม่ได้นะครับ เรียกว่าเป็นโอกาสสุดท้ายของเรานะครับ กับในทริปนี้นะครับ4 วัน 3 คืนของจังหวัดตราดนะครับโอ้ประกอบเข้ากับชุดรอกใหม่ของพี่เคด้วยนะครับเพิ่ง F มาราคาอะไรลอกนั่นนะ
ไม่มีราคา
1,000 บาท
หักคอเอา
อันนี้เป็นรอกมือสองนะครับ ราคา 1,000 บาทนะครับ มา mix กันเรียบร้อยนะครับ ก็หวังว่าจะเอาปลาอะไรครับคืนนี้
แล้วปโลมา
กระมงอีกแล้วเหรอ ครับทุกคนก็คืนนี้นะครับเป็นหมายเก่าๆที่เราเคยมากันนะครับที่มีปลากระมงเยอะๆนะสำหรับคลิปเก่าๆที่เราเคยทำไว้นะเราก็หวังว่าในคลิปนี้เราจะมาเผด็จศึกกับหมายรอบเกาะกูดนะครับ กับในค่ำคืนนี้
ขายไหมขายบอก
ไม่คายไม่คายจะได้ไหนก็ดีแล้ว
อันนี้คือ
อ้าว
ทิ้งสมอได้ ก็ถึงที่หมายเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ได้ทำการเดินทางนะครับ มากกว่า4 ชั่วโมงไหน ใช่เปล่า
แม่งตึ๊กเดียวเอง
ตึกเดียวเหรอเอาละครับทุกคนหมายใหม่นะครับ นี่ตัวแรก นี่โอ้ของฝีมือพี่แอล ยอดรักของเรานะครับ เป็นไง
นิ่ง
ไม่ทัน
ไม่ทัน
มัวแต่โม้
ไม่ได้ม้วนมัวแต่นั่งดูกระตึกกระตึกกระตึก
ไปเลย
กระตึกกระตึกเรียบร้อย
เอาละวะเอาละวะขึ้นไหมนึ่นหลุดแล้วเฮ้ยโหไอ้เหา บอกทิกหน่อยถ้าเกิดมันต่อตึกๆต้องดึงเลยฮะ
ใช่
ถ้าไม่งั้น
นั่นแหละ
เข้ารู
เข้ารู
มา มึงมา มาสิ เก่าแน่ๆ เดี๋ยวเชือกก่อน มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วข้างตะเภาขาจ้วมาเลย
เฮ้ยข้างตะเภาอะไรเล่าข้างตะเภาอะไรเล่าตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นะครับนี่
ยกลอย
ไอ้เหาไม่ต้องมายุ่ง
ยกลอยแล้วแต่ว่าไม่เอาขึ้นนะ ต้องเอา
ยกมาแล้วนะ
ใช่ยกหางลอยอย่างเดียว นี่ระดับเทพระดับโปรอ่ะ
แล้วเบียร์เอาแล้ว ช็อตนี้เบียร์เป็นไงหนักปะ3 ขีดอีกแล้ว โอ้โห หมายนี้ครับตัวที่3นะครับมาแล้วครับ หย่อ อุ่น หย่อ
มาแล้วขาวจ้วมาเลย
ยี่ห้อเดียวกันแล้วพี่ว่าน่ะยี่ห้อเดียวกันเลย เฮ้ย
อ้าวจบแล้ว
วัดขนาดก่อนใครเป็นหัวหน้าไปดูดิ
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าลูกใหญ่กว่า
สวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับหัวหน้าเฮ้ยใหญ่กว่าจริงว่ะ เฮ้ยเท่ากันนี่
โอ้โห
มันอีกแล้ว
เท่ากันโหเท่ากัน
ไหนดูนะ
มึงดูหัวดิ
ท่านผู้ชม
โอ้ยของเบียร์ใหญ่กว่า
ท่านผู้ชมตัดสินใจหน่อยท่านผู้ชม
ไหน
ของเบียร์ใหญ่กว่าของเบียร์ใหญ่กว่าจบไปเมื่อวานผมโดนเล่นไปแล้ว
เอาละครับพี่เคของเรานะครับสร้างวีรกรรมอีกแล้วนะครับพี่เคของเรา
ไม่ต้องขึ้นสูง
ไหนไหนไหนเค
เอาชนะมัน
สู้
ยังวะ
เอาละครับ
ขึ้นช้าๆเวลาขึ้นไหนขึ้นช้าๆขึ้นเร็วๆ
ขอเสียงหน่อยพี่เคขอเสียงหน่อยดิ โย่ อุ่น เฮ้ยจริงมั้ยเนี่ย
พอขึ้นเร็วมันอย่างนี้
ขึ้นช้าๆขึ้นช้าๆหน่อยค่อยๆขึ้นมาสิเฮ้ยขาวๆเฮ้ยเฮ้ยโฉมโฉมปะวะ โอ้โหมาแล้วครับโฉมงามตัวแรก
ช่วยอันนี้หน่อย
ไม่ไรวะ
เอามันลอยแล้วไม่เป็นไร
ไม่ใช่โฉมนี่
เดี๋ยวเปล่า
สละ
สละสละ สุดยอดเลยผลโอเคก็หลังจากที่เราได้ปลาสละเป็นตัวสุดท้ายนะครับก็ได้ทำการย้ายไม้ทุยย้ายหมาย อีกหนึ่งครั้งนะครับก็ตอนนี้ไต่ได้ทำการเอาสมอขึ้นจากเรือเฮ้ยขึ้นบนเรือนะครับแล้วก็เตรียมตัวที่จะมุ่งหน้าไปที่ฝั่งหนึ่งของบริเวณเกาะกูดอีกหนึ่งครั้งนะครับผลงานที่เราได้ในรอบนี้นะครับหมายนี้ก็ได้มา4ตัวเอาโอเคเดินทางกันต่อครับไปกันครับ เตรียมตัวออกเดินทางได้ Let's go ก็หลังจากที่เราย้ายหมายกันมานะครับ จากบริเวณตรงเกาะกูดนะครับ เราก็มาถึงตรงบริเวณที่เป็นเรือน้ำมันนะครับที่จมอยู่นะครับเห็นไหมลำใหญ่ๆนะครับทุกคน สำหรับบริเวณนี้ก็พิกัดนะอยู่ตรงบริเวณข้างๆเกาะกูดนะ แล้วก็ติดกับเกาะไม้ซี่นะครับโอเค คืนนี้เราจะได้ล่าปลากระมงไหม
ก็เปิดไฟก็น่าจะได้มีลุ้นนะครับ
เปิดไฟแล้วเหรอ
ตอนประมาณสักตี 3
ตีเป็นเหยื่อฮะ
ก็น่าจะมีเหยื่อตายครับมันไม่ได้มีอะไรแล้วตอนนี้
จิกกิ้งเหรอ ตอนนี้เรากระสุนมัน
หมดมุกแล้วครับ
เรากระสุนเราด้านหมดเลย
ได้หมดแล้ว
ต้องบอกเลยว่าเรามารอบนี้นะครับผิดหวังมากเรื่องของเรื่องน้ำปรากฏการณ์ของปลาหมึกตายระหว่างการไดหมึกนะครับถือว่าเป็นปรากฏการณ์เลยว่ารอบนี้เราเรือเยอะที่สุดเลยที่เราเคยมานะ
ใช่
ก็หมายต่อไปจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอรุ้นอีกครั้งนะครับโอเคและนี่ก็เป็นหมายนะครับหมายที่เราได้จอดเรือกันแล้วนะครับสำหรับบริเวณรอบๆเกาะหมากมั้งเนี่ย ใช่
ไปสิมา
จุ๋มไปอินซีมานะครับเลขใช้สูตรด้วยไต่สั่งมาว่าลงหมึกชิ้น
ชิ้นเหรอ ตะเภาลายอยู่ตะเภาข้างข้างตะเภาอยู่
กลางน้ำนี้ยังจะมีไหมอยู่โอ้โห
ตะเภาอยู่
เฮ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วนี่ครับหมายแรกดอกแรกเผลอคุยแป๊บเดียวนะครับตอนนี้ว่าไงครับว่าไงตัวใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยวว่าไงครับตอนนี้นะครับเอาแล้วครับผม
ไม่โดน
โอ้โห
ครึ่งเลย
ขาดครึ่งเหรอ
หัวหลุด
พอลงปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับหมายนี้ผมไม่อยากจะคุยแล้วตอนนี้ก็ถึงเมนูอาหารเย็นนะครับ เป็นไงพี่โอ๊คอร่อยไหม
อร่อย
อะไรอร่อยที่สุดนี่ปลาทอดปลาเก๋าทอด รีวิวปลาเก๋าทอด ปลาหมึกผัดชาอ่ะ โหนี่มีต้มด้วย4อย่างวันนี้เปรมปรีดา ขออนุญาตครับผมไปเลยกัน นะครับมาแล้วนะครับตัวใหญ่ของเรา ต้องใหญ่แน่ๆเลยเอาพระเจ้า
อย่าเป็นกระสอบ100
ใหญ่ น่ะไปที่หัวนั่นน่ะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ชัวร์ อีดูดิ เอาละครับคนเกยเฮ้ยโอ้ยใหญ่
ใหญ่ใหญ่อยู่
โอ้ย
สวิงเดี๋ยวเร็ว
โอ้ยใหญ่หัวหน้า ปลาอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่
ปลาอะไรวะ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
จมแล้วจมไหม
ปั๊บเขาให้
หัวหน้าแอล
นิโม่นิโม่
มาแล้วนะครับตัวใหญ่ของเรานะครับมาแล้วนี่คุณพ่อโอ๊ต มานิ่งๆ โอ้โหช่วยกันหน่อยนี่หัวหน้าครับอุ้ยดูสินะดังแควกเลยลอก โอเค ยังโอ้โหเร็วจริงๆเลย พี่ปอถึงก็งงเลยทำอะไร เอาละครับตอนนี้นะตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับ เฮ้ยมาแล้วขาวแล้ว มาวะ มันคืออะไรแอลมันคืออะไรขึ้นมา เป็นไงบ้างแอลโอ้ยขาวมาอีกแล้วโฉมเปล่า กระมงก็ ช่วงนี้กระมงเข้าไซส์เดียวกันเลย โอ้ยแอล ไหนไหนดูสิโยกเขาหน่อยสิ อ้าวคุยเขาไว้แล้วเหยื่อจริงเหรอโอ้โห ไม่เปลืองวัตถุดิบเลยนะ เอาแล้วครับ เรือมันเอียง ฮะ ไปเร็ว เฮ้ยมีวีดเว้ยมีวีดเว้ย
ไม่เขาเปิดไว้เยอะๆหน่อย
เราเปิดไว้เยอะๆโหหลอกท่านผู้ชมเหรอรอบดึกนะครับทุกคนท่านผู้ชมตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับมาอุ้ยเอาเลยสวิงสวิงสวิงที่เคสวิงเร็วทำงานทำงาน ฝั่งนู้นก็ร้องฝั่งนี้ก็ร้องเอาแล้ว นะครับนู่นทางนู้นก็ร้องนะครับในเวลานี้ <laughs> เอาใหญ่หลุดใหญ่หลุดมงแน่เลยมงลง
โอ้
ไหน
กี่ช็อตกันแน่วะเนี่ย
ไม่เอานะติดหินนะ
ไม่ติด
เอาไม่ติดนะ
รออยู่
เอาครับเอาครับตอนนี้เอาครับเอาแล้วครับขมสอนนครคีรีนะครับ
นั่นแหละ
นี่ขาวโอ้ขาวแล้วขาว
สวิง
เฮ้ยตัวใหญ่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 เฮ้ยโอ้โหแอลไม่แน่นอนว่ะ
พอมาแล้ว
สุดยอดเลย
ไอ้นี่ สร้อยนกเขา
สร้อยเหรอ สองตัวนะแอลเนี่ย
ต้อยหรือเกย
สร้อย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 
ก็สังเวย
ไอแอลมันเอาแล้วทุกคน
อ่า
แอลมันเอาแล้วมันดักรอดักอยู่ เอาว่าไง ปลากุเลา
ในปากฉีก
นั่นกระมงกระมงกระมง
ขาด
กระมงมาตัวเล็กตัวเล็ก
พลาดแล้ว
ไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
มันแรงไปเอ้ยนั่นไง ยังคงอยู่นะครับปักหลักกันอยู่นะครับช่วงนี้ช่วงก็
ใช่ไหม
ตี 2โดยประมาณ
เบาเลยเบา
ยังคงอยู่นะครับเหนียวแน่นไม่ไปไหน <laughs> กะสองไม่ลงมาครับกะหนึ่งก็ขึ้นไม่ได้ <laughs> ปวดแขนมาแล้วเนี่ย กินไม่หยุดเลย ปั่นไม่เลิกครับผมสำหรับในคืนสุดท้ายนะครับตอนนี้ก็ปลาเยอะมากครับในถังนะครับเต็มไปหมดแล้วนะครับพวกเราอยู่ประจำการแค่2คนนะครับอันนี้พี่ไต่นะครับมาเปิดเติมน้ำแข็งให้รอบดึกนะครับตอนนี้เป็นเวลา ตี 4กว่าๆนะฮะฝูงปลาเข้าเยอะมากครับตอนนี้น้ำแข็งไม่พอใช้อะในถังหมดเลย ไม่ได้แช่ปลานะครับกินเหล้าหมด <laughs> เปิดให้ท่านผู้ชมดูหน่อย นี่ครับทุกคน ฟึ่ม เพราะปลาอาการเริ่มจะแย่ เราจะไม่ได้ปลาสดกลับบ้านนะ
กะดึกกะดึก
กะดึกก็ต้องทำหน้าที่แบบนี้ใช่ไหม
โอ้ไม่หลับไม่นอนครับกลางคืน
ไม่หลับไม่นอนแต่กลางวันเรานอนห้ามว่าเรา
นอนห้ามมาเรา
ใช่ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผมก็ตอนนี้ก็ปลาเข้าไปนะครับ
สองนอ
5:20นะครับ
สองนอเหมือนเดิม
สองนอนนะครับนบเค ก็ไต่ตื้นมานะครับเห็นว่าปลาไม่กินเลยครับน้ำนิ่งมากครับทุกคน ของวันสุดท้ายของเรานะครับหลังจากที่ปลาเสร็จก็ออกเดินทางเข้าฝั่งเลยนะครับ พี่ต่ายก็เริ่มสตาร์ทเครื่องแล้วก็มีการที่จะเอาสมอขึ้นใช่ไหมครับพี่เค
ใช่ครับ
สุดท้ายแล้ว ไม้สุดท้ายมีอะไรจะพูดไหม
ถึงว่า ก็ประสบความสำเร็จนะครับ ระดับหนึ่ง ก็
ถัง300 ลิตรอะเกือบเต็มแล้วนะ
อยู่เกือบเต็มครับเกือบเต็มเกือบเต็มครับ
<laughs> ไม่ใช่ถังเล็กๆนะถังใหญ่
ใช่ครับถังใหญ่ครับ
ถังมันโคตรใหญ่อะ
น้ำแข็งเราจะหมดด้วยซ้ำครับด้วยซ้ำไม่ได้ว่า
นี่ขนาดตกได้บ้างไม่ได้บ้างนะ แต่ก็ถือว่าเราคาดหวังไว้มากกว่านี้นะ
ใช่ครับแต่แบบก็โอเคครับ
เพราะอะไรเพราะปลาหมึกใช่ไหม
หมึกไม่ได้ครับ
เหยื่อหมึกของเรานะครับหมดเลยนะครับหมดคอเรือเลยตายหมด
เราไม่มีหมึกเลย
อันนี้ก็เริ่มที่จะเอาสมอนะครับขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไปรอลุ้นป้ายหน้าครับผมไปกันเลย
ทำหน้ายิ้มยิ้มหน่อยอย่าไปทำหน้าให้เขารู้ว่าหนักดิ